นี่คุณ
ครับ
ฉันอยากเรียกร้องสิทธิให้ชายหญิงเท่าเทียมกัน
จะดีเหรอ
ดี
แน่ใจนะ
แน่ใจที่สุด
โอเค ตามใจเมีย ตอนขึ้นรถเมล์ต้องลุกให้เธอนั่งไหม
ก็ต้องลุกให้นั่งสิ
เวลาทะเลาะกันฉันชกเธอได้ไหม
จะต่อยผู้หญิงเหรอไอ้เลว
เอ้า ถ้างูเข้าบ้าน เธอต้องตีให้ฉันนะ
จะบ้าเหรอ
อะไรวะ
นี่คุณ
ครับ
ฉันอยากเรียกร้องสิทธิให้ชายหญิงเท่าเทียมกัน
จะดีเหรอ
ดี
แน่ใจนะ
แน่ใจที่สุด
โอเค ตามใจเมีย ตอนขึ้นรถเมล์ต้องลุกให้เธอนั่งไหม
ก็ต้องลุกให้นั่งสิ